นี่แม่
พรีเซนเตอร์ของเราขอแนะนำว่า Face Shield พร้อมแมสนะคะนี่นะคะติดกันเลยอย่างนี้นะคะ
แต่มันแสบตาแม่
สะดวกมากสะดวกมาก
มันบอกว่าคนเสีย
น้องทำไอศครีมเมื่อคืน แล้วน้องก็ชวนกินไอศครีมค่ะ มีรสอะไรบ้างคะน้อง มีรสอะไรบ้างคะ
เอาไปม่วงสิ
อ่าบอกอีกรอบหนึ่งนะ สไปรท์เหรอ สไปรท์โค้กน้ำส้มใช่ไหม โอเคจุ๊บๆนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมนะเดี๋ยวต้องลอง
เดือนเดียว
โอเคโอเคขอชิมบ้างนะครับ
ไม่ช้าไม่ช้าไม่พอ
เอาเหรอโอ้โหโอ้โหแม่ขอชิมนะคะนะอันไหนครับอันไหนลูก
อาจารย์เองไม่สมมติบอกนะ
โอ้โห อันนี้รสอะไรเหรอคะ โคลาซิโดโคลาซิโดเหรออืมแล้วทำไมมันแบ่งกันอ่ะ มันอะไรเหรอ
มันบอกพวกเราเปลือกมัน
อืมโอเคทำเองกินเองก็เป็นพอตุ๊กตุ๊ก